ไฮไฮไฮมาอยู่กับเกม Dota Underlords ครับ Auto Chess ของ Dota ในโหมด Knockout ครับ สุ่มเลือกครับเป็น กำยำดีกว่าครับ อันแรกดีกว่า เอาละครับ น่าจะเล่นง่ายนะครับ โหมดนี้เป็น เหมือนโหมดฝึกครับ แต่ก็ โหดพอดูครับ Knockout คือ หัวใจสี่ดวงหมด Knockout เลย เอาละครับ จัดตัวให้เรียบร้อยครับ เน้นเป็นกำยำ เอาครับเป็นทางด้านบิสแบ็กมาขึ้นสองดาว เป็นการผสมง่ายครับ เหมือนกับการฝึก combo ไปในตัวครับ กึ่งกึ่งโหมดฝึกแต่ก็ไม่ใช่โหมดฝึกครับ เป็นแมตช์จัดระดับเหมือนกัน แต่เป็นโหมดที่เล่นใช้เวลาน้อยกว่าครับ สามารถเรียนรู้และจำไอเทมได้ง่ายสำหรับเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่จะมาฝึกเล่นครับ เอาครับ รอบแรกเจอกับ ผสาน สี่ธาตุไอ้สามธาตุ กับ ทางด้านของเลือดครับ สายโลหิตเออ <laughs> ผสานธาตุกับสายโลหิตครับ ทางด้านของวอลล็อกตายไป เอาละครับเก็บ stack ไปเรื่อยครับ กำยำเรา ครบสี่ตัวก็จะได้เลือดเพิ่มครับ เป็น stack ไป เอาละครับ ในรอบที่สองเจอกับโหผสานเพียบเลยดูไม่ทัน <laughs> เรามีเหี้ยมโหดติดมาด้วยครับกำยำเหี้ยมโหดกำยำไม่พอแถมยังเหี้ยมโหดด้วย เอาละครับ จากนอตปั่นครับเลือดไหลรัวๆครับ เป็นทางด้านของจุนที่โดน เอนโดเรากระโดดใส่ตายไปครับจุนเหลือทางด้านของ วีเวอร์ครับวีเวอร์ วีเวอร์ก็ถลายไปครับเอาครับเรียบร้อยครับ เหลือทางด้านของวินเลนเจอร์กับวีเวอร์ โอ้โหครับ เอนโดแบกเฉยเลยครับ Underlord ของเราครับ เอาครับรอบนี้ ได้ทางด้านของ กำยำสี่ตัวแล้วประสานกำยำเต็มที่ครับ โอ้โหโดนทีครับ ไหลไปเลยครับบูดมาเธอร์ครับ จักรนอตหมุนไปครับจักรนอตหมุนไป ข้างหลังมีทางด้านของไลท์สตีลเลอร์ครับตบครับตบทางด้านของ นิกแอสซัสซิน ครับ แผงหลังไม่เป็นปัญหาชนะต่อเนื่องสาม turn รวด ในรอบที่สี่ครับ เจอปีศาจ กับนักรบปีศาจนักรบนักรบปีศาจ <laughs> เอาละครับ สู้ได้อยู่ครับกำยำเราเลือดเยอะครับได้เลือดฝั่งนู้นมีเกราะเรามีเลือดโอ้โหตายไปครับทางด้านของ Legion Commander ที่ Duel ครับแจก buff ไปเอาครับเอนโนครับเอนโนเริ่มมาแล้วครับ เป็นทางด้านของ Lifestealer ครับแบกครับแบก Lifestealer ดูดเลือดรัวๆครับ อืมทีเดียวตบกะโหลกแตกเลยครับ เข้าสู่รอบที่ห้าครับโดนน็อกไปครับหนึ่งคน เอาละครับหยิบ Viper มารอเพื่อประสานมังกรครับเพื่อให้ โอ้โหเต็มเลยครับล็อกไว้ก่อนครับ ทีมนี้ลืมดูว่าเป็นผสานอะไรไม่รู้ <laughs> น่าจะเป็นนักธนูครับยิงเร็วครับ Juggernaut ปั่น Juggernaut ตายไปครับ เป็นทางด้านของ Beastmaster โอ้โหโดนครับ เหลือ Lycan ครับ Lycan Lycan อึดเหลือเกินครับ Lycan อึดเหลือเกินเรียบร้อยครับ อืม Nature's Prophet เหลือคนเดียวครับ Windranger เรียบร้อยไปครับ Lifestealer แบกสุดๆรอบนี้ครับเสริมทัพไปด้วย Viper ครับ เพื่อให้ประสานมังกรติดครับยังไม่แพ้ใครเลย เกมมาได้สวยครับ ตอนนี้ stack เราเพียบเลยโดเรนเจอร์ขั้นสามไปแล้วครับสามดาวไปแล้วเราดึงดูมมาครับ พร้อมในรอบที่หก ประสานเฮียมโหดขาดตัวหนึ่งครับ ดูมน่าจะเติมเต็มได้อยู่ เอาละครับมา มีทางด้านของโอเกอร์เมจายสามดาวแล้ว ผสานโทรครับฝั่งนู้นครับ เรียบร้อยครับตายครับตายไปตายอย่างไวเลยครับบางทั้งนั้นเลย โอ้โหครับ ภาคไม่ถูกครับนวลเนี่ยไปหมดเลย <laughs> โดนน็อกไปอีกแล้วครับ โดนน็อกไปสองแล้วครับ เรายังเลือดเต็มอยู่ แนะนำครับกำยำครับสำหรับผู้เริ่มเล่น Underlord ครับกำยำนี่ฮิตมีทุกบ้านครับได้ทางด้านของเกาะสะท้อนครับ ได้ Blade Mail มาครับ มีคนได้ Butterfly แล้วโอ้โห ของเราไม่ item กระหลงปงมากมีสายอะไรไม่รู้ เอาครับหยิบ Lifestealer มาครับ นางบิสแบ็กบิสแบ็กขึ้นสามดาว เป็นทางด้านของ Lifestealer โอ้โหถึกโคตรถึกและบึกบึนเลยครับดูดเลือดไม่พอตีเร็วด้วย สามดาวเนี่ยเลือดเยอะ อยู่ได้เป็นวันนะครับยืนแทงได้เป็นวันรอบที่เจ็ด ในรอบที่เจ็ดขาดเหี้ยมโหดตัวเดียวครับ ตาหน้าเนี่ยจะลงได้ครับเหี้ยมโหด full team ตอนนี้กำยำมังกรครับ เอาละครับเรียบร้อยครับ ตัวแรกครับแทงของเขาครับ อืมแตกไปครับ Underlord ของเขาก็เรียบร้อยไปครับ พ่นครับโอ้โห Snapfire ยิงปืนใหญ่ได้แล้วครับ พอมีมังกรมาช่วยโอ้โหโดน stun ครับเรียบร้อยอย่างไวครับน็อกเอาท์ไป เจ็ดรอบ เจ็ดตารวดชนะเจ็ดตารวดครับ เอาละครับใส่ทางด้านของดูครับลงมาครับอืม สุ่มหาสามดาวทำสามดาวต่อไป ชนะ อย่างต่อเนื่อง เอาละครับในรอบที่แปดโอ้โหผสานเพียบเลยครับ จับชายครับ <laughs> พูดได้ว่าจับชาย มีแทบทุกสายครับเอาละครับอย่างนี้ง่ายครับจับชาย จับชายเจอกำยำเข้าไปโอ้โหดูเลือดครับแต่ละคน ยิงวิสแบ็กนี่เลือดโอ้โหตีกันเป็นวัน ไม่ต้องพูดถึงทางด้านไลฟ์สตีเลอร์ครับดูดูครับ จวบจวบครับ ล้วงแนวหลังครับเหลือด้านของไลแคนนี่แปลงร่างเป็นหมาป่าตายไปครับโดเรนเจอร์ก็ไม่คณามือพ่ายแพ้ไปหมดแล้วครับชนะรวด ไม่แพ้เลยครับ เอาครับเหลือคนละหนึ่งดาวครับ หยิบทางด้านมาของ อะไรดีเอาครับศิลาครับตายจะมีวิญญาณนะครับ ให้มันป่วนเล่นครับ unit เยอะมากมีคนเอาเอจิตนะครับ โลมาตะ ครับในรอบที่เก้าครับ น่าจะจบ turn นี้นะครับ ถ้าเรากลายเป็น bot เนาะ เก็บสองเลยเพราะว่ากำยำเรานี่เลือดท่วมแล้วครับแล้วก็ ผสาน
I will stop at nothing to learn
ป่าเถื่อนครับ
arcane
เก็บลิสคิงมาครับโอ้โหมีเฟรดเลดบอยเลย
My blade.
มีแอคอีกต่างหากครับโอ้โหตัวเลือกเยอะแยะครับ แต่ว่าแค่นี้ก็น่าจะจบแล้วครับ จี จี แล้วครับ
Death will not find me today.
เอาละครับเราเป็นบอทด้วยเรียบร้อยครับเก็บหมดครับสองคนรวดครับจบใน turn นี้ครับ น่าจะจบแล้วแหละเพราะว่า stack เราเยอะมากครับ เอนโนก็แบกได้ครับ เอาละครับโอ้โหทะเลเพลิง ทะเลเพลิงครับโอ้โห ไลฟ์ซิลเลอร์มาตบทางด้านของ โอ้ข้างหลังแม่งยิงรัวเลยครับโอ้โหสองตัวครับสองหนึ่งครับไลฟ์ซิลเลอร์เก็บสองหนึ่งมิลานน่ากระโดดไปครับ เอาครับเหลือทางด้านของวิลเลเจอร์แล้วครับโอ้ชนะไปครับอันดับหนึ่งครับ โอเคครับยังไงก็ฝากคลิปไปด้วยครับโอ้แรงขึ้นรัวๆ หวังว่า จะเอาไปปรับใช้กันเอาไปเล่นลองดูกันได้ครับ วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับผม